เจ้าเบิ่งหน้าคน หน้าคนบ่ทันได้อาบน้ำ เมื่อคืนนี่คนนี่นอน น้องพลอยนอนตี 1 แล้วค่ะ เที่ยงคืนตี 1 เที่ยงคืนน่ะ งานเลิกแล้วก็มันยังบ่ทันได้หลับเด้ วันนี้มาจูงย่าเข้าไปนี่ จูงป้าวิทย์เข้าไปในห้อง อยากนอน สวัสดีค่ะแม่แตน สวัสดีนะคะ เป็นไงลูก เป็นไง อีหล่าเป็นไง อีหล่าเป็นไง จองเจ้า จองเจ้าแม่ ลายเซ็นแอน อรดี เพิ่นไปขอลายเซ็นแม่เพิ่น <laughs> เบิ่งดีคัก ตบมือ ตบมือไหม เอามาแล้วนั่น นั่น นั่นหมี เมื่อกี้นี่อะไรอ่ะ ฮะ ลืมดู เอาใหม่สิคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กน้อยมันฮู้ค่ะพี่น้อง ยายเลยเลี้ยงได้ แต่ว่าถ้าเวลาเกเรก็เอาอยู่นะ 190 ดวงแล้ว ส่งดาวแล้ว ขอบคุณค่ะ น้องเพชรค่ะคนนี้ คนอยู่ข้างล่างนี่น้องเพชร มาแล้วนั่น นั่น นั่น เอ้า โอ้โห น้องพี่พลอย พี่พลอยดู อ้าว หาย บอกกัน หาย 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 ขอดาว มันว่า ตากลมค่ะ เด็กสองคน ตากลม ข้างล่างก็กลม คนจ๋วยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เย้ จุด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  พี่พลอย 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 หาย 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 ไหว อะไรลูก อุ้ย เต็ม ยายอาบน้ำให้ พี่พลอย ไม่ติด เอาใหม่ เอา พี่พลอยไม่ติด เอาใหม่ พี่พลอยได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วนี่ พี่พลอยดูนี่ พี่พลอย โอ้ย ไม่ได้สนใจเลย พี่พลอยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นั่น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  ไอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูนะดูนะ ตาสวยมาก อีกคนก็สวย อีกคนก็สวย อุ้ยไอ้นี่ไงนี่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  อุ้ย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 ดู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  โอ้ยขันได้เบิ่งการ์ตูนบ่ได้เฮ็ดหยังบ่เบิ่งหยังพี่น้อง อุ้ยมาแล้ว หาวพร้อม ลงละ อึบ อึบลงมาอึบโอ้ย อึบไอโอ้ย โอ้ย มาสองคนเลยค่อย มาสองคนเลย คนนี้ก็ตาโตคนนี้ก็ตาจ้วย คนนี้ก็ตาจ้วย Thank you ปลา ใช่ไหมลูกปลาไหม ใช่ปลาไหมลูก ว้าว ปลา คุณแม่แอนก็หายดีแล้วค่ะก็ แม่ก็เอาลูกประคบมาให้อยู่ ตอนเมื่อเช้านี้ก็ประคบให้ค่ะ เห็ดแล้วสินิ่งกว่า คันในเบิ้งนี่ว่าต้องห่วง นั่ง สั่นละ ชาร์จแบตแล้วค่ะตอนนี้ก็คงจะนอนอีกคนละ 4-5 ทุ่มพุ่นละ หน้าคนละสีเลยเนาะ ยายอาบน้ำแล้วแต่ยายไม่ได้ทาแป้ง แม่แอนไปมอขอค่ะแม่แอนไปงานค่ะ แม่แอนไปกับพ่อค่ะ งานอะไรไม่รู้มี ค่าบัตรเท่าไหร่100เหรอคะ ค่าโต๊ะหรือค่าเข้าชมหรืออะไรนี่แหละ งานหาเงินเข้าโรงพยาบาลหรือว่าอะไรนี่แหละสักอย่างยายจำไม่ได้ กลับขอนแก่นแล้วค่ะ กลับขอนแก่นแล้วถึงบ้านเรียบร้อย เอา
<laughs>
เออ
แล้วสิเก็บทำความสะอาดจ้า
ไม่ว่ายังไงมีบิว
เก็บอันนี้แม่จ้า
ใต้โต๊ะคุณ เอาคือเข้าไปไหนคุณ
สะอาดจ้า
เอาคือเข้าไปไหนคุณ เออ กินยังไม่เสร็จ ค่อยหมดหรือยังไม่รู้ เออก็ได้กิน
เจ้าอิ่มหรือยัง
ไม่อิ่มสักที ว้าว ว้าว หมูหมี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 เอา
จ้า
เออ ตาเต้าใด โอ้โอ้มันยังล่ะมันยัง อืออือหรือเปล่า หนูอึเหรอหนูมานอนลงข้างล่างอย่างนั้นน่ะ หนูอึเหรอ จะเต่า เอาไป ต่อไป